ถ้าอาจารย์เช็คดวงคู่ให้แล้วอยากให้บอกเลยค่ะว่าควรไปต่อหรือพอแค่นี้ได้ไหมคะ การที่จะทำแบบนั้นมันคือการแทรกแซงเขาเรียกว่าแทรกแซงวิบากกรรมมันคือการแทรกแซงถ้าคุณเชื่อผมแสดงว่าผมเข้าไปขัดขวางวิบากกรรมของคุณละถ้าเกิดคุณยังมีวิบากกรรมร่วมกันอยู่ผมเข้าไปแทรกแซงวิบากกรรมละเพราะฉะนั้นผมก็จะมีผลจะรับวิบากกรรมตรงนั้นขึ้นมาทันทีแล้วกลับกันการจะทำแบบนั้นมันไม่ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นด้วยแต่ถ้าเกิดว่าคุณยังมีความคาดหวังอยากเปลี่ยนแปลงอยากทำให้คนรักกลับมาคุณจะเรียนรู้เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วการเปลี่ยนแปลงตัวเองมันเป็นผลดีกับเรามันไม่ได้เป็นผลดีกับใครมันเป็นเหมือนกุศโลบายทำให้เราได้เปลี่ยนแปลงแก้ไขตัวเราเองด้วยถึงแม้ว่าเขาจะกลับมาถึงแม้ว่าผมจะเห็นว่ายังไงซะสุดท้ายเนี่ยก็ไม่ได้กลับมาแต่การเปลี่ยนแปลงตัวเรามันจะทำให้เราได้เจอคนรักที่ดีในอนาคตและเราจะคบกับเขาได้นานขึ้นเพราะเราได้แก้ไขปัญหาแก้ไขข้อบกพร่องในตัวเราที่เราเคยมีกับคนรักปัจจุบันไปแล้วมันจะส่งผลดีกับตัวเราอย่างที่ผมบอกว่าวันนี้การที่เราคบกันการที่เราได้มาเจอกันในเพจวันนี้มันจะไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นในวันนี้มันจะไม่ได้ทำให้ชีวิตเราในอดีตมันดีขึ้นแต่มันจะทำให้ชีวิตเราหลังจากนี้ดีขึ้นไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นคนรักคนเดิมเสมอไปแต่คำว่าหลังจากนี้คือการเริ่มต้นใหม่ของชีวิตมันคือการที่จะเปลี่ยนแปลงแก้ไขและพัฒนาตอนนี้เทคโนโลยีมันไปไกลมากเลยเทคโนโลยีมันก้าวกระโดดแต่ชีวิตเราจะเดินย่ำอยู่กับที่เดินช้าๆเหมือนเดิมได้ไหมไม่ได้เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการอัปเกรดคนเราเนี่ยสิ่งหนึ่งที่แก้ยากที่สุดเปลี่ยนยากที่สุดคือการเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นสิ่งที่คนไม่อยากทำมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีจุดยึดเหนี่ยวบางอย่างที่มันทำให้เราอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองเราจงใช้ผลดีกับมันวันนี้เหมือนกันเรามีความรู้สึกว่าเราอยากให้คนรักกลับมามันเป็นที่ยึดเหนี่ยวเรามันเป็นเป้าหมายให้เราเปลี่ยนแปลงแก้ไขจงใช้เป้าหมายนั้นให้เป็นประโยชน์ครับผมการันตีทุกคนเลยว่าใครที่ทำพิธีจะต้องมีผลดีเกิดขึ้นเพราะอะไรครับเพราะเรามีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขพอเราเปลี่ยนแปลงแก้ไขตัวเองอัปเกรดตัวเองมันจะมีสิ่งที่ดีรอเราอยู่อย่างน้อยๆความทุกข์ในใจเรามันจะหายไปพอความทุกข์ใจหายไปความสุขมันจะเกิดขึ้นพอความสุขเกิดขึ้นมันจะดึงดูดเอาความสุขรอบตัวเราเข้ามาหาเราทั้งหมดผมถึงเคยบอกไปไงครับว่าพอเราไม่มีความทุกข์โชคลาภมันก็จะเข้ามาหาเราสิ่งดีๆมันก็จะเข้ามาหาเราแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรายังมืดมนยังทุกข์ใจยังเศร้าหมองมองไปทางไหนก็ไม่เจอทางออกโชคลาภมันก็เข้ามาหาเราไม่ได้สิ่งดีๆมันก็เข้ามาหาเราไม่ได้เพราะฉะนั้นวันนี้การเปลี่ยนแปลงแก้ไขของเรามันคือจุดเริ่มต้นทำให้ชีวิตของเราในวันพรุ่งนี้มันดีขึ้นแค่นั้นเอง นะครับ หากท่านใดสนใจนะครับสามารถทัก inbox เข้ามาในเพจได้ไม่ว่าปัญหาของความรักของเรากำลังเผชิญปัญหารูปแบบไหนอยู่จะได้รับคำปรึกษาจะได้รับการแก้ไขโดยใช้ศาสตร์ทางศาสนาจิตวิทยาและวิทยาศาสตร์รวบรวมกันอยู่ในที่นี่ที่เดียวเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทสามารถปรึกษาได้ตลอดชีวิตเลยจนกว่าชีวิตเราจะดีขึ้นสามารถทัก inbox เข้าไปในเพจได้เลยนะครับสวัสดีครับ